วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสวดครั้งที่ สิบเอ็ด คลิปที่สอง บทสวดที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายนิวารณสมัตถัตถะสมัตถัสสะ ภิกขวโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติสมหาปุริสรักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตระสมังครานุภาเวนะ ฉัพพัณณรังสิยานุภาเวนะ เกตมารานุภาเวนะ ทัสสะปาริมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปราอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตตถาปารนิมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทา อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะ นวาโรกุตตระธัมมานุภาเวนะ อังทังคิกะมคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชรพิญญานุภาเวนะ จตุสัจสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะละภะ ละ ญาณานุภาเวนะ สัพพยุ ยุตตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโม ทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอัตตรายาปิวินัสสันตุ สัพพปังสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีคาย ทีคายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหนตุ สัพพทา อากาสัพพปัตตวะนะภูมิคังคามะ หะสมุทธาอารักขกาเทวตาสัตตาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีโหนตุภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว ตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตนะขันตยัคภูตานังปาปะขะหะนะนิวาระนาปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขันตยัคภูตานังปาปะขะหะนิวรานิวาระนาปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยัคขะภูตานังปาปะขะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเว บทสวดที่สิบหก พัน ภันเทกรัตตคาถา อตีนัง นาตวาคะเมยะ <coughs> นะปฏิกังเข <coughs> อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีธัมปะหีนันตัง อัปปัตตัจจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจจะโยธัมมังตัตตะตัตถะวิปัสสติอะ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวินทามะ วินทามะ นุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรม นั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังหิ เอวังวิหาริมตาปิง อโหรัตตมะตันติทัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะชรา ชราธัมมหิชรังอนาติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมพยาธิธัมมหิง พยาอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะมรณะธัมมหิ มรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิ กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสะระณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังการิสสามิ กัลยาณังวา ปะปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังเอหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวะเน อนาถปิณฑิกัสสา อาราเม ตัตถะ ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขู ภะวะโต ปัจจังโสสุ ภควา เอตทะวะโจ ทะโวจะ เมตตายะ ภิกเข ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิยะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิฏฐายะ ปริจิตตายะ สุนะมารัฏฐายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขา กตะเม เอกาทสะ สุขัง สุปฏิสุขัง ปะภิพุชฌติ นะปะปะกัง สุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อะมะนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอังคิวาวิสังวา สัทถังวากะมะติ ตุวะถัง จิตตัง สมาธิ สมาธิยติมุขวัณโณวิปปสีทติอสัมมุโหกาลังกโรติ อุตริง อัปปทิวิชชันโต พรัมมะโรกูปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิฏฐายะ ปริจิตตายะ สุระมัตสุสุสมารัฏฐายะ อิเม เอกาทสานิสังสา ปาฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหา การเรโอโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปานาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพภูตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพปุคราอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพอัตตภาวะปริญญาปันนาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกัตตะเมหิสัตตะหาการเรหิอุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอริยาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพอนะริยาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพเทวาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกเตกตะเมหิทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพปุรถิมายะทิสายะสัทธาอเวราอัพยาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรถิมายะ อนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริ มายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรถิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ ภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สาม สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมมายะทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะบุคลาอเวราอัพยาสุขีอัตตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมมายะอนุทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายาทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายาทิสายะบุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมมายะทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวรา อัพยา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัปปชยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะทิสายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพปุระ อุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพพาปุริธิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพพาปัจฉิมมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยา ปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพพาปัจฉิมมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพพาเหตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสา อเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะ ปุริสาอเวราอัพยาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะ อนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพหิตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆา สัต อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะอริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เก้า สัพเพหิตถิมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายะอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนุทิสายะอนิอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ อนาริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชา อนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรติมายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายาทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะ อนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพ อุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายะนิทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพ อุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สอง สัพเพปัจฉิมมายาทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สาม สัพเพอุตรายาทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สี่ สัพเพทักขินายาทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ หก สัพเพปัจฉิมมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เก้า สัพเพเหติมายาทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สิบ สัพเพอุปริมายาทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิ ทัสหการเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเต นะสันตาปังวัชเชตวาอสันเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกข ตัตตาติอิเมหิอัฏฐการเรหิสัพเพสัตตาเมตตาเยติ เมตตาตังธัมมังจะตะยะตีติเจโตสัพพะ พยาปทาปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทสวดที่สิบเก้าเทวาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาภยปตาจนิภยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปนานิโนเอตวาตา จะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิติยาทานังททันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา หนึ่ง สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส สาม สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส สี่ สัพเพพุทธาภรัปปัตตาจะปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส ห้า สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส หก สัพ สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส เจ็ด สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส แปด สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส เก้า สัพเพพุทธาภรัปปัตตา ปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ